เจ็ดธันวาชัยศรี
สวัสดีลาโพ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ยะตายัมดี
ยะตายามดี
เถาะชัยศรี
ต่อชัยศรี
สวัสดีลาโพ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
หลานก็สั่งนพลาดเฮือนหินขอให้เตโชแข็งปราบมันทั้งไข่ หลานก็สั่งนพลาดเฮือนหิน ขอให้คนในเฮือนอยู่เย็นปนาม หลานก็สั่งนพลาดเฮือนหินขอให้เงินคำไหลลังมาคือน้ำ หลานก็สั่งนพลาดเฮือนหิน ผงหน้าพอจะท่องเที่ยวทางนี้ ยังยังชนะประทังยาติ ยังยังชนะประทังยาติ
ยังยังชนะประทังยาติ
ยังยังพนะประทังยาติ
ยังยังชนะประทังยาติ
เหยียบบาทหนึ่งขับมาห้อง
จะเป็นหนึ่งคำว่าห้อง
เหยียบบัตรสองขับมาให้
อย่าบัดสองคำว่าให้
เหยียบบัตรสามไหลเข้ามาห้อง
อย่าบัดสามมาเข้ามาห้อง
โอเค ทุกอย่างเลยเทินสาธุสาธุไปสัตว์ไป
สาธุ